อ่าช่างสามห้าเรียบร้อยนะครับอ่ะสามห้าต่อสามห้านะครับพิกัดชกมาดูเปรียบเทียบกันนะครับเอาความสูงก่อนหลังจากใส่เรียบร้อย michelin ดูด้วยตาสูงกว่า อ่าเล็กน้อยประมาณสัก เกือบเซนอะ
เกือบเซนเกือบเซน
นะครับเกือบเซน เกือบเซนนะครับเกือบเซนแต่ว่าอันนี้ยางนี้ใช้ไปปีกว่าแล้ว นะครับอ่ามันก็คงไม่ลดถึงเซนมั้ง
ไม่น่าถึงเซนครับเซนหนึ่งเยอะนะ
อ่าก็คือ michelin มีความสูงมากกว่านะครับ
มากกว่า
มีความสูงมากกว่าอ่ามาดูแก้มครับไขป่องยังไงครับ
พี่บิ๊กช่วยถือ
หันหันหันแก้มออกมาครับ อ่าภาษาเหนือเรียกว่าจู้กันเลยนะครับ
ไปอย่างนี้
อ่าอันนี้คือ แก้มถ้าดูด้วยอย่างนี้นะครับยังไม่มีน้ำหนักกดนะนะครับ อาจจะดูลำบากแต่ว่าดูด้วยตาเนี่ย michelin สูงกว่า นะครับ michelin สูงกว่า นะ อ่าเรามาดูมิติเลยนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย
นี่เหรอ อ๋อ
มันจะมีลักษณะของแก้ม ป่อง มันเขาเรียกอะไรอ่ะการกดใช่ไหม
การกด
อ่าแก้มแก้มถ้าแก้มมันอ่อนมันก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้
นะครับแต่ประโยชน์มันก็มีมันอาจจะได้นุ่ม
นุ่ม
นะครับได้นุ่ม
ครับ นุ่ม
นะครับนี่ลมยางเท่ากันนะครับนี่
สามสิบห้า
ถ้าดูจากตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีลักษณะของการ
ครับ ป่องหน่อย
ป่องป่องออกมาอ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างนี้นะครับของ
ๆ michelin ครับ
michelin นะครับ อ่านี้มองด้วยตาผมก็เห็นเลยนะครับ บางท่านอาจจะ สังเกตลำบากนะครับแต่ผมสังเกตง่ายว่าผมใช้ไอไอ โยโกกับโยโกกับไอตัวดันล็อปที่ติดรถมาลักษณะแก้มคล้ายๆกัน
อืม
อ่านะครับก็คือป่องๆนะครับ
ครับ
ตัวนี้ลมยางเท่ากันเนี่ยครับตัวนี้จะป่องน้อยกว่า
ครับ
นะครับผมจะมองมองออกเลยว่าป่องน้อยกว่า นะครับเพราะว่าแก้มมันค่อนข้างที่จะแข็งกว่า
จุดนี้ครับ
อ่ามายืมกิโลลูกสาวผมมานะครับอ่าพิกัดการชั่งลองดูเลยครับ
อ่า
อ่าใส่เข้าไปนะฮะอันนี้แบบบ้านๆกันเลยนะ ขึ้นชั่งที่ สิบแปดจุดห้าห้า นะครับนี่ครับ พิกัด สิบแปดจุดห้าห้า นะครับ สิบแปดจุดห้าห้า น้ำหนักอ่า โอเคเอาคู่ชกมาดูนะครับ อ่า
ผู้ชกผู้ชกนี่เลย
แต่อันนี้เสียเปรียบเพราะว่าใช้ใช้ไปปีงละ อ่าอันนี้สิบเก้าจุด
สิบห้าครับ
เอ่อสิบห้าสิบห้าจุดเก้าห้าอ่าเราบวกลบอีกให้สักหนึ่งโลก็ได้อ่ะ
จุดเก้า
อ่าสิบหกนะเพราะว่ามันใช้มาปีงแล้ว นะครับ อ่าอ่ามีไหมใช้มาปีหายไปโลไหม
น่าจะเป็นไปได้
อ่าโอเคต่าง
ไม่ไม่เยอะหรอกไม่เยอะไม่เยอะ
อ่าต่างกันอยู่พอสมควรนะครับสรุปว่าอันนี้
หนัก
หนักกว่าหนักกว่านะครับ
พิสูจน์บ้านๆอีกหน่อยนึงเมื่อกี้ที่บกถาม
อ่ะพิสูจน์ว่า อ่า
เรื่องแก้ม
แก้ม
นี่เห็นไหม
ใช่ อ่าดูไงใช้มือดึง
มันมันมันนุ่ม
อ๋อ
ครับ มันนุ่ม ไม่ใช่ว่านุ่มแปลว่าไม่ดีโครงสร้างการดีไซน์ของเขาต้องการให้รถนุ่ม
อ่า อ่าอ่า
ครับ
มันแล้วแต่ลักษณะการใช้งาน
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปโจมตีว่ายางเขาไม่ดี
ใช่
นะครับ
ครับ
คราวนี้มันขึ้นอยู่กับโจทย์ของแต่ละผู้ใช้อ่ะ
ครับ นี่
โอ้โหเออเออเออเห็นเลยเห็นเลย
เห็นเลย
อันนี้ก็รู้เลยว่านี่ใช้แรงดึงมาไม่ได้เล่นของนี่ก็
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ไม่สู้มือออกมาเลย
ใช่
นะครับอันนั้นจะออกมา
ง่ายๆเลย
พอสมควรง่ายๆอ่ะ